บัตรเกตพาสสิบใบครับอ่าสิบใบสิบใบ เอากี่ทีก็ได้ครับเอานานที่สุดนะฮะอ้าวพร้อมแล้วครับนกหวีดครับนกหวีดนกหวีดนกหวีด นกหวีดครับนกหวีด เร็วครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสิบสามอยู่นะฮะสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามหมดนั่งก่อนสามห้าสามหก โอ้ตายแล้วเอ่อ ขอ ขอขอน้ำขอน้ำขอน้ำด้วยขอน้ำ <laughs> เท่าไหร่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  เท่าไหร่ สี่สิบอ่าสี่สิบอ่าคราวนี้คุณก๊อฟ ก๊อฟนะฮะ โอเคพร้อมนะครับนกหวีดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก โอ้ อ่ะคุณมนต์ครับ มีมีมีใครครับท่านเตะคนไหนเตะแล้วไหนเตะแล้วเปลี่ยนตัวเพื่อนหน่อยนะครับอ่าไม่ต้องลงไม่ต้องลงมากนะครับแบ่งกันคนเล่นเพื่อนหน่อยนะฮะ อ่านะครับกรรมการพร้อมนะครับ
นะครับตอนนี้หมายเลข สิบสี่ ของ Star Rider ได้ลงสนามแล้วนะครับ